คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นความชำนาญส่วนบุคคลไม่ได้มีการยืนยันใดๆว่ามันถูกต้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ครับผมทิวนะครับ ก็วันนี้นะครับจะสอนนะครับ คนที่ตีรวบซ้ายบ่อยๆแล้วกันนะครับ จะมีอยู่ สาม วิธีโอเคครับ อันดับแรกนะครับ grip ส่วนมากนะครับ คนชอบจับ strong เกินไปเห็นนะครับ นี่ strong เกินไป strong ได้ครับ แต่ไม่ strong เยอะเพราะว่าถ้า strong เยอะเนี่ยดูนะครับไหล่มันจะเปิดเยอะเกินนะครับ แล้วพอเวลาขึ้นเนี่ย ตอนลงมานะครับ เห็นไหมครับ นี่มันปิดเลยครับเห็นไหมลูกก็จะเลยจะรวบซ้ายนะครับ เพราะฉะนั้นจับนะครับ อย่าให้ strong มากเกินไปครับ ให้เห็นแค่ สองเม็ดตรงนี้นะครับอ่าแล้วเวลาลง <laughs> มันจะพอดีครับ เห็นไหมครับอ่าอันที่สองนะครับ การขึ้นนะครับ มาดูด้านนี้ครับ ด้านข้าง การขึ้นนะครับ เราจับแล้วนะครับพอเวลาตอนขึ้นเนี่ย ถ้าสมมุติว่ามือเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ เหล็กมันจะปิดอยู่อย่างนี้เห็นไหมครับ เนี่ย มันเป็นวิธีที่ผิดเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เหล็กมันจะปิด ถามว่ายังไงถึงจะถูก ให้อยู่ลักษณะนี้ครับ ประมาณอย่างนี้ครับผม แล้วเวลาลงหน้าไม้มันจะ square พอดี เห็นไหมครับอ่าอันดับที่สามครับมาด้านหน้าครับ อันดับที่สามตอนที่จบวงนะครับ follow through เนี่ย เหล็กไปพับอย่างนี้ เห็นไหมครับ พับอย่างนี้ลูกมันก็เลยเข้าซ้ายครับ เพราะฉะนั้น ลงเช็คดีๆครับ ดันไปแบบนี้อ่าให้เหล็กอยู่ลักษณะนี้นะครับ โอเคครับสามวิธีนี้นะครับ ลองไปแก้กันดูนะครับ ไปเช็คตัวเองดูว่า เป็นอย่างนี้ไหม ถ้าเป็นแสดงว่ารวบซ้าย ก็ลองไปแก้กันดูนะกันนะครับ วันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ